อ๋อวันนี้มาฟังแนะแนวการศึกษาแพทย์ต่างประเทศครับของแพทยสภาที่เขาจัดให้ สิ่งที่อยากได้รับวันนี้ก็คือขั้นตอนการสมัคร จะต้องทำยังไงบ้างมีแนวทางไหนเว็บไซต์อะไรติดต่อยังไงแล้วก็คุณสมบัติพื้นฐานอะไรประมาณนี้ครับ
อยากหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประเทศอื่น ๆ ที่น่าสนใจอะค่ะ เห็นว่าวันนี้มีหลายประเทศมาก และรวมถึงมีอาจารย์หมอหลายท่านมาให้คำปรึกษาแนะนำอะค่ะ
การไปศึกษาต่อมันมีผลดีผลเสียยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาค่ะ คุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประสบศรีอึ้งถาวรค่ะ ซึ่งท่านเป็นกรรมการแพทยสภาค่ะ เมื่อสักครู่นี้น่าสนใจมากเลยค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกว่ามีโครงการการผลิตแพทย์เพิ่มของชนบท
ค่ะ
ขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าคืออะไรคะ
ค่ะเป็นโครงการที่ทางด้านรัฐบาลเริ่มทำมาเป็น10 ปีแล้วนะคะเพราะว่าในอดีตเนี่ยเราผลิตแพทย์ได้เพียงแค่ปีหนึ่งประมาณไม่เกิน1,000 คน
ค่ะ
ซึ่งไม่พอเลยสร้างเท่าไหร่ก็หมดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะเราตั้งแต่เรามีโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเนี่ยเราสามารถผลิตแพทย์ ขึ้นไปได้เป็น2 เท่าตัวณวันนี้เราผลิตแพทย์ได้ปีละ
ค่ะ
2,500 คน
2,500 คนนี้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนไหมคะ
เฉียวๆแล้วค่ะอีกไม่กี่ปีเนี่ยคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญว่าโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากสถาบันผลิตแพทย์เดิมนะคะซึ่งมีอยู่หลายแห่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นสถาบันผลิตแพทย์ใหม่โรงเรียนแพทย์ใหม่ๆที่เปิดขึ้นมาประมาณ7แห่งด้วย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยน้องๆต้องเข้าใจเหมือนกันว่าเวลาน้องจะไปเข้าที่ไหนเนี่ยนะคะจำนวนนักเรียนหรือจำนวน นิสิตที่เขารับเข้าไปเนี่ยนะคะเขาจะแบ่งเป็นโครงการ1โครงการ2โครงการ3ก็คือว่าโควต้ามันจะไม่เท่ากันเลยเพราะนั้นเราต้องรู้ว่าเราจะไปใช้โควต้าไหนแล้วเราคิดว่าโอกาสเราเนี่ยจะไปอยู่ในโควต้าไหนได้
ค่ะ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นแปลว่าสมมุติว่าเราเลือกเส้นทางมี3-4โครงการใช่ไหมคะถ้าเลือกผิดแล้วเราสามารถย้อนกลับมาเลือกใหม่ได้ไหมคะอาจารย์
ปีต่อไปมั้งคะ
อ๋อก็ต้องเสียสละสิทธิ์ในปีนั้นเลยเหรอคะ
คือทำไม่ได้ค่ะค่ะค่ะเพราะว่าสิทธิ์นี้มีคนที่จะ เรียกว่ารอคิวมากเลยนะคะเพราะว่ามีคนต้องการจะเป็นแพทย์เนี่ยนะคะอาจจะบอกได้ว่า10
ค่ะ
ต่อ 1นะเวลาเนี้ยคือมีคนมาสมัครเนี่ย
ค่ะ
ต่อให้มีปัญหาเรื่องฟ้องร้องเรื่องอะไรต่างๆที่จะทำให้เกิดความตระหนกตกใจนะคะไม่อยากเป็นแพทย์แต่ก็ไม่มีค่ะจริงๆแล้วแพทย์เนี่ยยังเป็นที่ต้องการของประชาชนเด็กๆยังอยากเป็นหมอ
ค่ะ อาจารย์พอจะบอกได้ไหมคะว่าเส้นทางที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะมีอยู่ประมาณ3-4เส้นทางเส้นทางไหนเนี่ยคนแห่ไปเลือกเส้นทางนั้นมากที่สุด
ก็เป็นเส้นทางที่ตรงกับความต้องการของเราถ้าเผื่อเราคิดว่าเราต้องการจะเป็นแพทย์ที่มีความอิสระในการที่เลือกวิชาชีวิตของเราวิชาชีพของเราในอนาคตได้แล้วก็เลือกเส้นทางที่ตรงไปตรงมาคือสอบเข้า
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ต้องรู้ว่าเราต้องเรียนเก่งพอสมควร
ค่ะ
แต่นี่ถ้าเผื่อว่าเราเรียนเก่ง ไม่มาก
ค่ะ
นะคะแต่เราเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
เราก็จะไปใช้สิทธิ์ที่2ก็คือเป็นสิทธิ์ที่มีโควต้าจากจังหวัดต่างๆ
ค่ะ
เข้ามาในโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทได้
ค่ะ
ตรงจุดนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสมากขึ้น นะคะ
ค่ะ
อันที่3ก็คือว่าถ้าเผื่อว่าเราคิดว่าเราจะรับใช้ประชาชนคือเรามีจิตใจที่จะอุทิศต่อสังคมจริงๆอยู่ในภูมิลำเนาเราไม่ไปไหน
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเราไม่ใช้โครงการไอ้ที่ว่า1แพทย์1 1 1อำเภอ
หรือที่ ODOT ที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะ
ไปเลย ที่เรียกว่า ODOT เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากจุดนี้เนี่ยสตังก็มีทุนก็มีที่ทำงานก็พร้อมแล้วก็อยู่กับเขาไปเขาจะให้เราอยู่สัก10
ค่ะ ค่ะ
ปี20 ปีก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราตั้งใจจะอยู่อยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นอันที่น้องจะต้องตัดสินใจเหมือนกันว่าน้องอยู่ตรงไหนและน้องอยากทำอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยในภาพรวมเนี่ยสุดท้ายก็คือว่าเป็นโรงเรียนแพทย์เอกชนตรงจุดนี้เนี่ยอาจารย์ไม่อยากจะคือถือว่าเป็นทางเลือกนะคะตรงนี้เนี่ยเผื่อใครอยากอยู่ตรงนั้นก็เป็นทางเลือกของเขาไปพิเศษอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะหลังจากเส้นทางเลือกที่เราได้เลือกกันไปแล้วเนี่ยนะคะน้องๆเข้าไปอยู่แล้วบอกว่าตอนนี้กำลังจะเรียนหมอเส้นทางการเรียนหมอเนี่ยมีกี่ปีคะอาจารย์
อือฮึ ใช่ ตรงนี้ก็เป็นสำคัญนะน้องๆอาจจะคิดว่าเรียนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วน้องจะมาจากสายไหนก็ตามทีเนี่ยนะคะระยะทางตรงนี้เหมือนกันหมดก็คือ6 ปี
ค่ะ
6 ปีก็คือว่าเรียน ปีพื้นฐานนะคะ1 ปีของแพทย์
อาจารย์เดี๋ยวนะคะอาจารย์กำลังจะบอกว่าพอเราเรียนเนี่ยเป็นนักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งเนี่ยเราเรียนวิชาพื้นฐาน
นะคะ พื้นฐานก็คือเป็นพื้นฐานของชีวิตมนุษย์อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอปี2ปี3เนี่ยเราก็จะไปเรียนเรื่องพื้นฐานทางด้านคลินิกวิทยาศาสตร์พื้นฐาน
เรียนเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่าคะ
เรียนเหมือนกันหมดนะเพราะนั้นเนี่ยเด็กเหล่านี้จะไม่ได้มาเรียนแยกกันนะคะจะคลุกกันหมดเลยไม่ว่าจะมาจากไหนก็ตามทีเนี่ยเวลาเป็นนักเรียนจะเป็นนักเรียนของมหาวิทยาลัยนั้นๆแล้วก็เรียนเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นโครงการ1โครงการ2โครงการ3 นะคะสอบเหมือนกันด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะข้อสอบเหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีความแปลกแยก
ค่ะ
ไม่มีชั้น1ชั้น2มีชั้นเดียว
ค่ะปีหนึ่งปีสองทราบไปแล้วแล้วปีสามเขาเรียนอะไรคะ
นะคะ ใช่ แล้วหลักสูตรเหล่านี้ก็เป็นหลักสูตรที่รับรองโดยแพทยสภา
ค่ะ
นะคะปี2ปี3เนี่ยคือเป็นวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
นะคะแล้วจากนั้นไปแล้วก็จะเขาเรียกว่าเมื่อสมัยโบราณเขาเรียกข้ามฟาก
ข้ามฟ้าคืออะไรคะอาจารย์
ก็คือไปใส่เสื้อกาวไง
ค่ะ
จากนักเรียนที่แต่งตัวธรรมดาใช่ไหมต่อไปเขาก็จะไปใส่เสื้อกาวเหมือนกับเป็นหมอใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปทำงานบนหอผู้ป่วย
อันนี้คือปีไหนคะอาจารย์
ปี 4ปี5 แล้วก็ปี 6 ปี4ปี5นี่ก็จะหมุนเวียนไปตามทางด้านแผนกที่เป็นคลินิก
ปีสี่ปีห้า ค่ะ ค่ะ
เช่นอายุรศาสตร์นะฮะศัลยศาสตร์เป็นต้นแต่พอถึงปี6เนี่ยจะเป็นปีที่เราเรียกว่า
ค่ะ
extern หรือว่าเป็นแพทย์เวชปฏิบัติก็คือว่าเป็นนิสิตเวชปฏิบัติก็คือทำงานเหมือนกับเป็นหมอจริง
คือยังไงคะ ค่ะ
ฝึกหมอจริงแต่ยังไม่รักษาจริง
ค่ะ
ก็คือว่าจะไปหมุนไปตามหอผู้ป่วยที่สำคัญนะคะแล้วก็ไปทำการรักษาคนไข้
ค่ะ
คู่กันกับพี่ๆแล้วก็อาจารย์ตรงจุดนั้นตรงนี้เนี่ยเหมือนกันหมดคราวนี้มันจะต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ว่าถ้าเผื่อเป็นโครงการ
ค่ะ
ที่2ก็คือเป็นโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทตอนที่น้องอยู่ปี4ปี5ปี6เนี่ยน้องอาจจะต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ที่เป็นที่ผลิตร่วมกันกับคณะแพทย์
ค่ะ
ในขณะที่ถ้าเผื่อเป็นโครงการปกติอาจจะอยู่ในโรงเรียนแพทย์ใหญ่ๆแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเลยเท่านั้นเองค่ะที่ต่างกันแต่ว่าหลักสูตรเหมือนกันเรียนเหมือนกันแล้วก็สอบเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่สิ่งที่เราได้ฟังจากอาจารย์ประสบศรีนะคะถึงว่าระยะเวลาการเรียน6ปีนั้นน้องๆที่เป็นหมอเขาจะต้องเจอต้องผ่านอะไรมาบ้างตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่หลังจากเรียน6ปีแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับคนที่เลือกเรียนหมอพักสักครู่ค่ะ
เห็นว่าการไปเรียนจีนนี่ก็จะได้เพื่อนที่เป็นชาวต่างประเทศหลายๆสิบประเทศ เพราะว่า เขารับสมัครจากทั่วโลกนะฮะ
มหาวิทยาลัยที่เราเลือกนี่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ยอมรับ ค่าครองชีพก็คงไม่สูงด้วยอะค่ะ
ตอนนี้ที่สนใจก็คือประเทศฟิลิปปินส์กับประเทศจีนค่ะ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างถูกตกเทอมละก็ ขั้นต่ำก็ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาท อันนี้ไม่เกินรวมถึงมอเอกชนชั้นดีในนั้นแล้วอะค่ะ
ด้วยความรับผิดชอบที่มีมากกว่าผู้ผลิตยา องค์การเภสัชกรรมจึงไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยพัฒนายา เพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยอย่างเข้าถึงและเท่าเทียม องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ
New Camry ทุกสัมผัส บ่งบอกความเป็นผู้นำ ทุกสัมผัสตอบสนองได้ฉับไว และ New Camry Extremo ทุกสัมผัสคือเอกลักษณ์แห่งดีไซน์ New Camry และ Camry Extremo สัมผัสใหม่แห่งความภาคภูมิ
พบกับองค์ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจสังคม ชุมชน และสุขภาวะ ได้ในรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข วันจันทร์นำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับชุมชนตัวอย่างที่หลากหลาย ในรายการชุมชนสันติสุข วันอังคาร รู้จักตัวเอง รู้จักโรค รู้จักหมอ กับรายการสุขกาย สุขใจกับแพทยสภา วันพุธ รับรู้เรื่องราวเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจอาเซียน เศรษฐกิจโลก กับรายการข้ามกระแสเศรษฐกิจ วันพฤหัสบดี ร่วมสำนึกดี คิดดีกับรายการสำนึกพลเมือง วันศุกร์ร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ กับรายการเฉลี่ยสุขสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาที